เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไปแล้วแล่นหนีแล้ว จ้าเอ๋เอามันแล่นมาพี่แล้วไปแล้ว เอานี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เอามาแบ่งพ่อก่อนไอติมนะ มันสิละลายก่อนให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ให้พ่อกินน้ำแหน่ ให้พ่อซิมก่อนเอาเอาเอาอย่าแล่นหนีไหมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแบ่งพ่อกินก่อนพ่ออยากกินไอติม เอาเอาปูปูน้องมาด่าบ่แบ่งไอติมเอาเอาอย่าแล่นหนีไหมเอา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 ให้กินน้ำก่อนถ่าก่อนถ่าก่อน เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไป ให้พ่อกินน้ำแหน่ ให้พ่อซิมก่อนเอาเอาเอาอย่าแล่นหนีไหมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแบ่งพ่อกินก่อนพ่ออยากกินไอติม เอาเอาปูปูน้องมาด่าบ่แบ่งไอติมเอาเอาอย่าแล่นหนีไหมเอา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 ให้กินน้ำก่อนถ่าก่อนถ่าก่อน เอาแบ่งแหน่ไปแล้วไปแล้วแล่นหนีแล้ว จ้าเอ๋เอามันแล่นมาพี่แล้วไปแล้ว เอานี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เอามาแบ่งพ่อก่อนไอติมนะ มันสิละลายก่อนให้ซิมแหน่คำหนึ่ง เอาเอาเอา เอาเอาเอาสิมาเตะยังไง พ่ออยากกินไอติมด้วย
เย้ ได้กินแล้ว
มันสิละลายก่อนเด้กินไหม
กินดิเลื่อน ที่หัวใจ
มาพ่อที่แกะให้พ่อซิมคำเดียว แกะได้บ่ เอาให้ซิมแหน่คำหนึ่ง เอาน้องมาดาไม่ให้กินด้วยทุกคนทำยังไงดี ทำยังไงดี แย่งเลยไหมปาดเป็นตาแซ่บ